คลิปนี้ก็ จะมา สาธิตวิธีการตั้งวาล์วโซนิก ไอ ดี และไอเสีย ไอ ดี มันจะใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก ไอเสียมันจะใช้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม วิธีตั้งคือ เราจะตั้งไอเสียก่อนนะครับ ตั้งไอเสียก่อนเราจะใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ ตัวนี้ เราจะคลายออกก่อน เราจะคลายไอเสียออกก่อน โอเคคลายออกแล้ว เราก็ทำการวัดก่อน นี่ครับ นี่ครับ ต้องแบบอย่าตึงมือมาก ถ้าได้แล้วก็ทำการล็อกไปเลยครับ ถ้าเราล็อกแล้ว เราก็ต้องมาเช็คอีกรอบนึง ว่าค่าที่เราตั้ง พอดีไหมโอเค ไอ ดี ได้โอเค ไอ ดี ได้ เออ ไอเสียได้ ต่อไปผมจะตั้ง ดีนะครับ โอเค ก็ทำเหมือนกันนะครับคือ คลาย น็อตตั้งวาล์วก่อน คลายพอประมาณนะครับเอาให้มือหมุนได้ ก็ ให้ตึงมือก่อนนะครับ
ยาแก้ไขกับยาแก้อักเสบซื่อๆให้เขากินมื้อแลงพู้นดอก
โอเคครับ
บ้านยังไม่หมด
ถ้าได้ที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการล็อกเลยครับ แล้วก็ทำการเช็คอีกรอบ โอเคครับได้ เราก็ทำการปิดฝาวาล์วได้เลยครับ